คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องมลทกาญพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้นะคะแอดก็จะมีตัวเลขแนวทางจากปู่วาปีนะคะ มานำเสนอท่านผู้ชมเนาะค่ะ แต่ก่อนจะไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนะคะแอดก็จะขอขอบคุณเนาะค่ะทีมงานอายไส้ทางอีสานใต้นะคะ เพิ่นก็ได้ ไปนะคะไป วัด ปู่วาปีไปตามตัวเลขเพื่อไปตามตัวเลขแนวทางมา แบ่งปัน เอฟ ซี เนาะค่ะ และก็ได้ส่งนะคะส่งคลิปแชร์คลิปมาให้แอดมินนะคะได้ นำตัวเลขมานำเสนอ เอฟ ซี แฟนช่องมลทกาญพารวยเนาะค่ะค่ะท่านผู้ชม ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงโรคระบาดนะคะโควิด สิบเก้า เนาะค่ะการจะเดินทางออกต่างจังหวัดนะคะก็ ต้องระมัดระวังเนาะค่ะ กะแอดและทีมงานไอซ่ายนะคะกะ ส่งคลิปแชร์คลิปให้กันนะคะเพื่อที่จะได้นำตัวเลขแนวทางไป นำเสนอ เอฟ ซี แฟนช่องแต่ละช่องเนาะค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชมเข้ามาแล้วกะอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะมลทกาญพารวยและกะช่องนะคะทีมงานไอซ่ายเนาะค่ะกะคนกับสร้างนะคะ อ่อนซ่อนถิ่นอีสานไอพ่องพ่อง บ่าวอีสานทิดแกน คุมทรัพยานาค นาฮิฮาผ้าด้วยนาลาบันนี่ชาแนลนะคะและช่วงนี้เนาะค่ะแอดกะจะเดินทางร่วมกับลุงนะคะสอผ้าโชคและนวลผ้ารวยนำเนาะค่ะกะ จะไปเป็นทีมงานนะคะพาท่านผู้ชมมาไปเบิ่งตัวเลขนะคะตัวเลขแนวทางนำกันนะคะว่า งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมที่จะถึงนี้ปู่วาปีเพิ่นจะ ได้ตัวเลขตัวใดมาเป็นแนวทางให้นะคะ
กราบนมัสการครับปู่
อ้าวสาธุสาธุ
ครับผมเป็นจะได้น้อสบายดีบ่ครับนี่
ก็เรียกสำบายสำบายอยู่มันนั่นโอ้ยจังหวะน่ะ
ครับเป็นจะได้ความฝันวันนี้เป็นตา
มันให้ ให้เอฟ ซีไปเลขมันบ่เข้าก็โอ้ยก็เป็นก็คิดฮอดคือกันเลย
ครับบ่เป็นหยังตัวเลขมีเขามีหลุดปู่
คิดคือกันแหละมัน มันก็มีเขามีรุดเป็นของธรรมดาเนาะ
ครับ ครับธรรมดาแต่แต่งวดนี้นี่ปู่ได้ฝันแล้วบ่ครับ
อันนี้ก็
ฝันหรือว่าเป็นเลขสูตรครับจังไดงวด
เป็นเลขสูตร
งวดนี้เป็นเลขสูตรบ่ครับ
แม่นกับวันที่วันพระใหญ่บุญจังสี จังจังเดี๋ยวเอาเบอร์โทรไว้นำเด้อเดี๋ยวสิโทรไปบอกจังไปนั่นอีก
ครับผม ครับ
เพราะวันที่ไอ้มือวันพระใหญ่มือที่ผ่าที่ไปเอา
ไปเอาอยู่ไสเนาะครับ
เดี๋ยวอยู่โคกผีภาษา
โอ้โคกพีภาษา
โคกผีภาษาเขา
เขา
หัวหน้าทางถึงไปทางเลย
ไปไปหลายคนบ่ปู่
ก็ไปกับโยมจะที่หาคนนี่แหละ
โอ้วันที่เท่าไหร่ก็ครับ
ไป วันไหนมือวันพระคุณล่ะ
วันพระยามคืนนี่ยามแลง
ไปประมาณจะย่ำมือแรกนี่แหละ
โอ้มองมองสถานที่มองนั้นนะครับตามที่เขาเคยไปขอไปจังมานี่เคยได้โชคบ่
ประมาณจะ แม่นแต่พอว่าท่านเคยไปแต่ว่ามันเป็นพ้นหมองที่ว่าสักวัน
ครับ
มันเอาเอาเอาคนตายไปเผาคนมันจึงนั่งให้สวดอภิธรรมให้พวกไอ้สวดไอ้ มาติกาของมันจะคุณนี่ยังก็สิอยู่หันอยู่กับติดกับโพนเลย
อ๋อครับเป็นหม่องที่
มันเป็นเป็นโพนโพนควาย
คนคอย
แม่น
หม่องที่เพิ่นเอาศพเอาหยังไป ก่อนเฮ็ดฌาปนกิจแม่นบ่ครับอยู่หม่องนั้นหม่องนั่งหม่องให้พระเพิ่นสวดเพิ่นหยังสมัยแต่โบราณมาท่านมี
แม่นแม่นแม่น แม่น
อันเมียนแม่หยังเนาะ
แม่น
ยังเป็นกองฟ้อนอยู่เนาะตะกี้เนาะแม่นบ่ปู่
แม่นเป็นกองฟ้อน
ครับหม่องนั้นโอ้คือสิเป็นหม่องเก่าหม่องแก่เติบอยู่
อ่าครับ เก่าเป็นโพนปวกโอ้เป็นตาย่านเด้อ
ไปเอายามคืนเลยบ่ปู่
แต่ย่ามมันแรง
ยามมื้อแลง
ช่วงนั้นแปลวอยู่ช่วงที่คนกับต่างมาด้านมามันถืออยู่
โอ้
ช่วงนั้นมันให้ ให้แปด แปดแปดที่สามมันออกตัวใดมันออกมันออกสามแปดป่ะ
ครับทางเขาไปยากบ่ปู่
เขาไปยาก
รถเขาไปได้ง่ายบ่คือย่างไป
ย่างไปพากันย่างไปเขาไปทางเขาไปในป่ามันข้างใน
ห่วย ทางเขาไปน้ำปลาวันที่เท่าไหร่ก็
อืมคนละมือที่ผาคนละ
วันที่สิบห้าหรือสิบห้าค่ำ
มือที่ผาคำ
สิบห้าค
สิบห้าครับ
สิบห้าค่ำตรง
ำสิบ
ตรง
กับ
ห้าคำ
กับวัน
ตรงไม่เท่าไรเนาะเนาะแต่เฮาได้มา
ครับเพื่อได้เพื่อได้มา ตอนปู่เฮ็ดพิธีให้ เอฟ ซี เพิ่นได้เห็นได้หยังนำนะวันที่สิบห้า
เออมาเบิ่งมาเบิ่งเอามาเบิ่งเอา
มันมันตรงกับวันที่เท่าไหร่
ก็นับไปอีกเจ็ดมื้อ
เจ็ดแปดมือแล้วนี่ก็หัวก็มือแปดคำ
ครับแปดค่ำ
มื้อนี้แปดคำ
อืม
มื้อนี้แปดคำกับตรงกับวันที่สี่ นั่นบ่
ครับสี่ก็นับไปอีกแปดมื้ออีกสิบสิบเอ็ด
สี่สี่
มื้อนี้วันที่
สิบสอง
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สี่
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสอง
วันที่สิบสองโอ
วันที่สิบสอง
วันที่สิบสอง
ประมาณนั้น้ ประมาณนั้น
ครับเดี๋ยว
พอดีได้ล่ะ
อืมมา
ตอนแรงเนาะ
อันนี้มันเป็นเลข
ตอนแรง
วันที่สิบสอง
อันนี้อันนี้เป็นเลขคำนวณด้วยโยมเลย
อืม
อ๋อเลขคำนวณบ่ครับเนี่ย
อันนี้เลขคำนวณ
เดี๋ยวเอาปากกาแดงเขียนดีกว่าปูมัน
เป็นเลขคำนวณ
บ่ค่อยชัด
ของปูวาปี
ผมพูดแล้วเอาปากกาแดงเขียนให้รถ
งวด
ได้บ่
ความฝันกับว่าท่านได้ฝันดอกเพราะว่า มันยังนั่นอยู่
อ่า
เนาะ อันนี้เอาเอาเลขสูตรไปก่อนเนาะ
อ่านี่เด้อครับ
เอาเลขสูตรไปก่อนจับให้
โอ้
ภาพจะบ่ค่อยชัดเจนนะครับเพราะตัว
หนึ่ง หนึ่งหาสามหาสี่หนึ่งสี่หนึ่งหานี่
อืม
หนึ่งสี่นี่ครับผมยังบ่ทันบ่ป่าเด้อครูบาอาจารย์หลายแต่ละหม่องนี่ให้มานี่เป็นสูตรคำนวณนะครับเป็นสูตรสูตรตัวนี้เข้าดีบ่ปูตามสถิติ
แต่ก่อนมันเข่าเข่าเข่าอยู่
อุ้ย
โอ้ยฟ้าห้อง
โอ
มาก็ห้อง้
ย
ครับแต่ก่อนนี่เข้าดีอยู่
ฟ้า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 
ครับผมโอ้จดเอาไว้เลยครับท่านผู้ชมนะครับผมจดมึงเด้อครับผมเลขของปู่วาปีนะครับผมเพิ่นก็ให้มาแล้วนะครับสำหรับตัวเลขของ มือที่เพชรพิธีคือวันที่สิบเท่าใดกับสิบสองเนาะขึ้น
สิบสอง
ประมาณวันที่สิบสองวันพระนานะครับผมวันศีลใหญ่นะครับปู่วาปี
จะไปทำพิธีขออีกทีหนึ่ง
สิไปทำพิธีปู่เป็นคนขอเองคือว่ามี
ไปขอเอง
ไปขอเองแล้วก็ไป
ไปขอเพิ่นแล้วก็ไปจุดธูปเสียงท้ายเราก็
เคย ครับ
เอาแป้งไปท่าน้ำพ่นเพิ่นนั่นนะน้ำต้นไม้ของเพิ่นอยู่นั่นนะ
อ๋อ ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อ เอฟ ซี แฟนช่องสุขุสุขคนนะครับผมนะครับวันที่ขึ้นสิบห้าค่ำสินหนานะครับผมนะครับทีมงานของเราก็จะเดินทางมาตามปู่วาปีนะครับในช่วงทำพิธีนะครับผมนะครับกดติดตามรอไปเลยนะครับเด้อสำหรับท่านผู้ชมที่รับชมนะครับตัวเลขของวันที่สินใหญ่นะครับสิฮอดนะครับสินหนาเนาะปูเนาะ
แม่น
สิเป็นตัวใดก็ลอง ชิดๆต่อๆไปเด้อพี่น้องเฮาสุผู้สุคนสลับมื้อนี้นะครับเป็นเลขสูตรนะครับเอาไปติดไว้ก่อนเด้อเพิ่มเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมนะครับนี่ครับเลขสูตร
นี่เลขวิ่งมาครับปูงวดนี้ปูให้วิ่งไปเลยเนาะครับเลข
ถ้าถ้าถ้าวิ่ง
วิ่ง
ขยันเลขแล่นนี่ไหม
วิ่งวิ่งยังบ่ทันได้หา
สามตัวก็มี หนึ่งหาสามนะครับเนาะหนึ่งหาสาม
ห้าสี่หนึ่งสี่หนึ่งห้า
อืมเอ้าหาสามบ่ได้จับบ่ครับปู
บ่
หาสาม
ห้าสามนี่มันมันบ่อยู่ในสูตรบ่
สามโล
อืม
คือบ่มี
ครับ อ่า ครับต้องขออภัย เอฟ ซี แฟนช่องเด้อครับเพราะว่าปากกาแดงนะครับบ่ได้เอามานำมื้อนี้นะครับ
เอาไว้ทิมในปราสาท
เอาเดี๋ยวเขียนให้
ว่าใช่
เดี๋ยวนะ
นะครับผมอันนั้นยังก็ปูวงให้เตะ โอ้เพิ่มหาสามมาอีก
อ๋อเพิ่มหาสามมาอีก
เอา
เรื่องเนาะ
นะครับเอา
อ้าวเพิ่มหาสาม
เลขมีอยู่สี่ตัวสี่ชุดนะครับ
นะครับ แคปหน้าจอได้ก็แคปเด้อพี่น้องเฮาครับผม
ถ้า ถ้าว่าให้ให้ปูมักนี่ปูมักตัวใดครับนี่ในในจำนวน เลขห้าหางนี่ ปูมักหาสี่
เอาวงกลมให้ในปูวงกลมให้เอฟซี
ครับ
เนี่ยค่ะ เอฟ ซี เพิ่นอยากสิเน้นแน่
ห้าสี่ ห้าสี่นี่ ไป
เพื่อนบ้านก็ได้
อืม
โมเมนไปล่างไปบนไปล่างไปบนนะ
อืมไปได้หมดเพราะว่า
ไปได้เบิดป่ะครับ
ครับ บ่บ่ถือว่าหลายตัวบ่ถือว่าหลายตัวนะครับการลงการลงทุนลงทุนน้อยนะครับท่านผู้ชมนะครับก็หยิบๆเอาเด้อครับเด้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมก็หยิบๆเอานะครับ
บ่ไหลบ่ไหล
เขียนเขียนเขียนวันที่
นี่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  ตัวนี้ นี่นี่ ปู
เดี๋ยวนะ
สารคาม
ปูสารคาม
ครับผม
อืมส่งกับปูสารคาม
นี่ปู นี่นี่
เอาเขียนวันที่นะครับ
เอาเอาเขียนเขียนวันที่เห็นไหมตัว
เดี๋ยววันที่สิบสองเขามาตามอีกที่หนึ่ง
ตอนแรงวันที่สิบสอง
ครับ
ตอนแรงนะครับช่วงค่ำๆนะครับถ้าเขาได้มากับปูทำพิธีเขากับสิมาเนาะครับเนาะ
ครับ
นะครับ
กดติดตามไว้เลยครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับจะได้ตัวเลขอยู่ที่ปราสาทไกลจังนี่บ่ปู
ประมาณเป็นโล
อ๋อก็อยู่ในละแวกบ้านเฮาเนี่ยเนาะ
แม่น
นะครับออกไปทางนี้นะครับบ่ไกล
บ่ไก่บ่ไก่
ไปกับพวกเงี้ยนี่
บ่ไกลนะครับสลาอิซี่นะครับผมก็เข้ามากก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับผมวันที่สินนะนะครับผมนะครับทางทีมงานของเราก็จะเดินทางมาต่อนะครับผมขอโชคให้นะครับผมเป็นแนวทางเด้อนะครับเป็นแนวทางนะครับนะครับย้ำนะครับผมเป็นแนวทางในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมนะครับตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้านะครับผมนะครับก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณานะครับท่านผู้ชมนะครับนี่เด้อตัวเลขตัวนี้นี่ หนึ่งห้าสามห้าสี่หนึ่งสี่หนึ่งห้าห้าสาม ครับผมชอบก็ลงทุนเด้อครับผม
ค่ะท่านผู้ชม นี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางจากปู่วาปีนะคะ ปู่เพิ่นยังบ่นินิมิตฝันเด้อค่ะเพิ่น ให้เลขคำนวณมาก่อนนะคะสามโตวกะมีหนึ่งห้าสามนะคะ สองตัวห้าสี่หนึ่งสี่หนึ่งห้านะคะท่านผู้ชมกะกลับเอานะคะแอดบ่ได้กลับให้เนาะค่ะ ค่ะส่วนวันพระใหญ่นะคะ ปู่วาปีเพิ่นก็บอกว่าจะ มีพิธีนะคะนั่งขอหวยอยู่ที่ปราสาทเนาะค่ะในวันพระใหญ่กับวันที่สิบสองนะคะเดี๋ยวทีมงานอายทรายเพิ่นจะไปตามต่อให้เนาะค่ะ ท่านผู้ชมนะคะกะ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะคะเพื่อจะไม่ได้ พลาดตัวเลขแนวทางเด็ดๆจากปู่วาปีนะคะ แอดก็จะ นำ ตัวเลขนะคะ ในวันพระใหญ่เนาะค่ะ วันพระใหญ่และจะตามต่อเลขนิมิตฝันปู่วาปีนะคะ มานำเสนอท่านผู้ชม ให้ในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะก็ได้ตัวเลขนะคะ ตัวเลขแนวทางสามตัวหนึ่งห้าสาม ห้าสี่ หนึ่งสี่ และหนึ่งห้านะคะ ทางช่องนะคะก็เป็น สื่อกลางในการนำเสนอตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ผิดถูกกายาวาให้กันเด้อค่ะ ถ้าท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่าน ถ้ามักถ้าชอบก็จังค่อยเก็บไว้พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล และทุกๆครั้งก่อนจะซื้อต้องมีสตินะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ